โอ้จะได้นะก็จะปิกบ้านอย่างหลุมรูดหลุมรูดนึกว่ะ
เดี๋ยวแง่นะครับพี่หนานไปขึ้นงัวมาเดี๋ยวนี้
โอ้มาได้
งัวเข้าครับพี่หนานแป้ง
อ๋อซึ่งหัวเข้ากันนะ
งัวไทยว่าได้กินแง่แล้วมาตังกันอยู่ที่นี่นะ
ไหนเหรอโอ้ <laughs> มีดึงขวดเขียวขวดแดงเพื่อไป
ผมเป็นคนเกลียวอย่างนี้แกไปเฮือ
อ๋อซึ่งหัวเข้ากันเลี้ยงตัวกันนะ
ครับมาเดียวล่ามาล่า จะเป็นได้ไวงัวมาเดี๋ยวนี้
เออตัวจะได้ไว้งัวเหรอ
ห้องเป็นปีไปมาพี่หนานนะกะเงี้ยไปเลย
จะเป็นนังงัวไก่เป็นปีไปอะ
จะเป็นห้องปีไปเงี้ยเดี๋ยวนี้
เป็นอันแบงค์เงี้ยไปเลยอะ
เงี้ยไปเลย แล้วก็จมว่ะ
เออ
เขาจะฆ่าเมียผมไปตกปูนเลยวะ ไปเลยเนาะแก
แล้วตำรวจมาได้บ้านเมืองไม่คือไม่แบกอะ
บ้านเมืองไม่คือนี่แผลไผ่ยังมาฆ่ากันได้ง่ายๆเนี่ย มันจะฆ่าเมียผมพี่เนี่ย
ฆ่าไปเนี่ยได้
มันจะฆ่าไปตกปูนเลยวะ
โอ้งัวไปได้กินหญ้าแล้วเอาละ
อันหมดเอาเอาเหี่ยปุ่นนี่แกว่ะ
มาต่างกันมาต่างกันอยู่เนี่ย
มาตังกันอยู่นี่มาได้กินแล้วงัว แง่มาได้กินมากินละ มันผูกก็คือเจ้าเจ้าเนี่ย
นู่นนี่มันไข่ข้ามไงเนาะ
ไอ้ขำแกไข่บัตตัน
พอแล้วมีขวดเขียวขวดแดงสปะ
นั่นน่ะปุ่นเข้าแรงกันไปหมดละกามเดี๋ยวนี้
เออเขาเขาเลี้ยงไว้ย้ำย้ำเท่าเนาะก่อนเนาะ
ครับเลี้ยงไว้ยำเท่าครับขยันวันนี้จะสบายวันหน้าครับ
อ๋อ
แต่ถ้าขี้ขานวันนี้สบายวันนี้ไปเลยครับ พอบ้ายหนานเนาะ
มาได้กินนะเนาะงัวเนาะ
กี่เรื่องงัว ขี้ขานวันนี้ สบายวันนี้ไปเลย ก่อยเนอะแล้วจะไปเอาหญ้าไปหลุดลงกลางตากลางตั้งเนอะพี่หนานเนอะ เดี๋ยวจะได้ไปช่วยกันเอาขึ้นมา
ไอ้คนละงัวงัวไปได้กินหญ้าละ
ได้กินละขายบอล
ฮะ
ขายกระสอบไปวะ
กระสอบกระสอบกี่วัด
เดินไปถึงมาบ้านเอา
ขายอ่ะ
ขายกะ
ไปร้านเบ้นซื้อไปกระสอบสาววัด
กระสอบสาวบ้านเอาไปบ่
พกไปนานรถทั้ง
เปลี่ยมเปลี่ยมว่ามกับเนี่ยงัวนะ
เดี๋ยวแกอย่าไปขึ้นพี่ไปผมอยู่ไป
ไปซื้องัวเข้ากันกลายเป็น
มีเหมือนกันเลย
กลายเป็นก้อนไว้งัวอีกแล้วเดี๋ยวนี้ แบ่งแยกไปเลย
สาวบาทจะขายก็ได้ถ้าขายลงทั้งรถเดียวได้ปะ
เอาเอาสาวบาทวะ
หญ้าธรรมชาติมียาคุ้ม เอาฟานนี่ก็ได้ก่ะฟานนี่ล่างเอาเนาะ